It's so easy to love you, baby. Easy to love.
สวัสดีครับ EP นี้นะครับ ทางเพจของเฮาปากู้คนมาแอ่วเขื่อนบ้านลานครับ ซึ่งเฮาจะเลี้ยวไปตางซ้ายต๋ามป้ายลูกศรตี้จี๊นี่เลยนะครับ ขับรถตรงไปแหมประมาณ 1-200 เมตรนะครับ เฮาจะปะตางแยกขวามือต๋ามลูกศรจี๊นะครับ เฮาขับรถไปตวยเปิ้นเลยนะครับ สงสัยเปิ้นก็จะมาแอ่วเขื่อนเหมือนกั๋นนะครับ เพราะว่าเส้นทางนี้ปกติแล้วจะบ่มีรถวิ่งรถผ่านนะครับ ถ้าบ่ใจ้รถนักตกปลานะครับ ซึ่งตอนนี้ก็เต็มไปด้วยรถนะครับ กู้คนครับ ซึ่งวันนี้นะครับ ทางเพจของเฮาก็ปาน้องๆ มาแอ่วนะครับ มาแอ่วเช็คอินเขื่อนบ้านลานนะครับ ซึ่งหลายคนหลายท่านก็ฮ้องว่าสวิตเซอร์แลนด์เมืองไทยนะครับ วันนี้เฮาก็ใจ๊บริการรถจาวบ้านไป 20 บาทนะครับ ไปกลับนี่ก็ 40 นะครับ แต่บรรยากาศนี่ก็ถือว่าคุ้มขนาดเลย นี่ก็จะเป๋นเส้นทางตี้เฮามานะครับ ผ่อบรรยากาศเอาเต๊อะครับกู้คนครับ บรรยากาศดีขนาด แต่ว่าวันตี้เฮามานะครับ เกิดฝนตกครับ ฝนตกแต่ก็ยังมีคนมาถ่ายรูปเช็คอินกั๋นนักเลย นี่ก็จะเป๋นภาพบรรยากาศตี้แอดมินเอามาฝากคุณผู้ชม FC ทุกท่านหื้อได้ติดต๋ามรับชมกั๋นนะครับ หลายคนหลายท่านนะครับ สอบถามกั๋นเข้ามานักมาหลายว่าเอารถลงมาได้ก่อนะครับ ซึ่งต๋อนนี้นะครับ ทางหมู่บ้านเปิ้นก็ได้ติดป้ายแล้วนะครับ บ่หื้อนำรถลงมาบริเวณเขื่อนนะครับ แล้วก็เปิ้นก็จะมีก๋านนะครับ ก๋ำหนดจุดก๋างเต็นท์นะครับ บ่หื้อมากางตรงตี้เป๋นจุดถ่ายรูปเช็คอินนะครับ ซึ่งเปิ้นก็จะแบ่งเป๋นโซนเป๋นโซนนะครับ บ่หื้อมากางเต็นท์นะครับ บริเวณตี้มีคนถ่ายรูปนักๆ นะครับ ซึ่ง EP นี้นะครับ ก่อนจะปิ๊กเฮาก็มาแวะอุดหนุนร้านก๊าของจาวบ้านนะครับ อันนี้ก็จะเป๋นจาวบ้านหนองไผ่นะครับ ตี้เปิ้นมาขายของกั๋นนะครับ ว่าจะเป๋นกับข้าวนะครับ แล้วก็น้ำดื่มนะครับ น้ำดื่มน้ำหวานเนาะ เปิ้นก็มาบริการหื้อกับนักท่องเที่ยวตี้เปิ้นมาแอ่วเขื่อนกั๋นนะครับ จากนี้นะครับ น้องๆ บอกว่า ใค่อยากกิ๋นข้าวแล้วเนอะแอดมินนะครับ แอดมินก็ปาน้องๆ นะครับ เข้ามากลางเวียงฝางเลยครับ โดยมาตางสี่แยกเจ๊ทานะครับ แล้วก็จะเลี้ยวไปตางช่างแทนก๋านไฟฟ้านะครับ วันนี้แอดมินปาน้องๆ มากิ๋นข้าวนะครับ ตี้ร้านเจิญเมืองฝางนะครับ หรือ Jerns Fang ซิตี้นั่นเองครับ อยู่บ้านต้นหนุนนี่เอง อยู่ก๋างเวียงฝางเลยนะครับ กู้คนครับ ซึ่งก็เป๋นร้านเล็กๆ นะครับ แต่ว่าบรรยากาศดี เป๋นร้านเล็กๆ มินิมอล มินิมอล นักๆ นะครับ ใผก๋ายมาก๋ายไปตางเพก็ลองแวะอุดหนุนกั๋นได้เนอะ ตางหน้าร้านเปิ้นก็มีบาร์บีคิว ปิ้งย่างขายอยู่หน้าร้านเลยนะครับ นี่ครับ ป้ายหน้าร้านเปิ้นก็จะเด่นชัดจะอี้เลยนะครับ เจิญเมืองฝางนะครับ โอ้ บาร์บีคิวเปิ้นน่ากิ๋นขนาดเลยครับทุกคน EP นี้นะครับ ทางเพจของเฮาก็มาแนะนำร้านเจิญฝางซิตี้ หรือร้านเจิญเมืองฝางนะครับ เป๋นร้านอาหารสไตล์ฝรั่งตะวันตกนะครับทุกคนครับ นี่ก็จะเป๋นภาพบรรยากาศภายในร้าน วันนี้ก็ทางแอดมินก็หื้อน้องๆ เลือกอาหารว่าจะกิ๋นอะหยังนะครับ น้องๆ ก็ โอ้ ตั้งหน้าตั้งต๋าเลือกอาหารกั๋นนะครับ นี่ก็จะเป๋นบรรยากาศต๋อนเลือกอาหารกั๋นนะครับ ซึ่งด้านนอกนะครับ ผู้คนก็มีตี้นั่งโตยนะครับ นี่ก็ลองหื้อน้องเขามานั่งถ่ายรูปเล่นนะครับ ก็บรรยากาศดีเหมือนกั๋นนะครับ ใผว่างๆ ก็ลองแวะมาแอ่วมาใจ๊บริการกั๋นได้เน่อ ตี้นี่นะครับ ต๋อนแลงเปิ้นก็จะมีดนตรีสด เป๋นดนตรีโฟล์กซองนะครับ อันนี้ก็ทางป้อครัวเปิ้นก็ก่ำลังทำอาหารอยู่เลย เพราะว่าตะกี้น้องเปิ้นก็ได้สั่งอาหารไปแล้วนะครับ ตะกี้เฮานั่งโต๊ะปู๊นนะครับทุกคน แต่พอดีโต๊ะมันน้อยไปหน่อย ป้อครัวบอกว่าย้ายโต๊ะดีกว่าครับแอดมินนะครับ ทางแอดมินก็หื้อน้องๆ ย้ายโต๊ะนะครับ มาอยู่ตรงนี้ วันนี้ก็สั่งมาหลากหลายเมนูเลยนะครับทุกคน บ่ว่าจะเป๋นเบอร์เกอร์ ปีกไก่บาร์บีคิว คาลามารีนะครับ พิซซ่าคาโบนาร่าเส้นสดนะครับ ขี้เมาทะเลเส้นสด ซีซ่าสลัดอะโวคาโดนะครับ วันนี้ก็บ่ฮู้จะกิ๋นหมดกิ๋นเสี้ยงก่อนะครับ แต่ละเมนูก็นักๆ ทั้งนั้นเลยครับทุกคน พิซซ่าก็น่ากิ๋นขนาด เป๋นพิซซ่าหน้าเนื้อนะครับทุกคน นอกจากนี้นะครับ ทุกวันพฤหัสนะครับ ก็จะมีดนตรีสดมาเล่นหื้อเฮาฟังโตยนะครับ เป๋นดนตรีสดแนวโฟล์กซองนะครับทุกคนครับ ฟังเพลงไปโตย กิ๋นข้าวไปโตย บรรยากาศมันจึงได้ครับ ใผอยากกิ๋นอาหารสไตล์ตะวันตกนะครับ รสชาติดี เป๋นอาหารตี้ทำด้วยตั๋วเก่านะครับ เป๋นอาหารโฮมเมดเนาะ บ่ว่าจะเป๋นแป้ง เป๋นวัตถุดิบนะครับ เปิ้นก็เยียะคนเดียวหมดนะครับ ใผอยากกิ๋นอาหารแบบสไตล์ตะวันตก บรรยากาศชิลๆ จะอี้นะครับ แนะนำมาตี้นี่เลยนะครับ ร้านเจิญเมืองฝางนะครับ บ้านต้นหนุน สามารถกด GPS มาได้เลยนะครับ เดี๋ยวทางเพจของเฮานะครับ จะทิ้ง GPS ไว้หื้อกู้คนนะครับ หรือถ้าใผฮู้จักบ้านต้นหนุนก็เข้ามาตางช่างแทนก๋านไฟฟ้าได้เลยนะครับ มาร้านนี้จะไปลืมสั่งพิซซ่ามากิ๋นกั๋นนะครับทุกคน เพราะว่าพิซซ่าตี้นี่เป๋นแป้งบางกรอบ แล้วก็เปิ้นใจ๊ซอสรสชาติเข้มข้นนะครับ ตี้เปิ้นเคี่ยวนานกว่า 4 ชั่วโมงตวยกั๋นนะครับ แล้วก็มีแหมหลากหลายเมนูนะครับ ตี้รอผู้คนเนี่ยมาจิมกั๋นนะครับ จะไปลืมเน่อ ถ้าใผไปแอ่วเขื่อนบ้านลานมาแล้วนะครับ หรือว่าอยู่แถวอำเภอฝางนะครับ อำเภอแม่อาย อำเภอไชยปราการ แวะมาจิมมาใจ๊บริการได้นะครับ อาหารสไตล์ตะวันตก รับรองว่าบ่ผิดหวังแน่นอนครับ ร้านเจิญฝางซิตี้นะครับ หรือว่าเจิญเมืองฝางนั่นเองครับ EP นี้ลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ